สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับ เรามาดูค่ายของ Honda นะครับ เป็น Honda Jazz GK นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าขับเข้ามา บอกว่า ก่อนอื่นเลยว่ารถคันนี้นะฮะเลขไมล์เพียง หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ แต่ลูกค้าบอกว่าแอร์ ไม่ค่อยเย็นนะครับ คน คนนั่งฝั่งข้างหลังนี่คือว่าเบาะหลังแถวหลังเนาะ จะแบบว่าไม่เย็นเลยนะครับ ความเย็นที่ทำได้นะครับ ช่างยูก็ทำการ test นี่นะครับ เปิด ทำความเย็นได้ที่ เจ็ดจุดเจ็ด องศานะครับ แต่ว่า ตอนกลางวันนี่คือกว่า จะได้เลขตัวเดียว ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับอ่าแล้วก็ความร้อนนะฮะด้าน high side นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับอ่าให้ดู ขึ้นไป สองร้อยสี่สิบ พี เอส ไอ ครับผม ด้าน traction ครับอยู่ที่ สามสิบห้า พี เอส ไอ ครับ นี่เลยนะครับ อาการแอร์เย็นน้อยนะฮะ เย็นอยู่แต่เฉยๆนะ จะเย็นไม่ค่อยฉ่ำนะครับ ก็เลย เข้ามาปรึกษาช่างยูครับว่าจะทำยังไงดีให้มันเย็นครับ ช่างยูเลยแนะนำให้ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมนะ แล้วก็เปลี่ยนวาล์ว Drier นะครับ ไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ เดี๋ยวช่างยูจะทำการลงมือทำเดี๋ยวนี้เลย โอเคครับผมติดตามชม อ่า ลงมาที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ คือเลขตัวเดียวนี้ในขับในตอนกลางวันแดดๆนะครับ จะไม่เห็นเลยนะครับ เลขตัวเดียวนะครับ จะทำความเย็นไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เป็นเวลาที่กลางคืนนะครับ อ่า แอร์ถึงจะ พอมีความเย็นนะ อ่า ต้องพูดว่าอย่างนี้ แต่ถ้ากลางวันนี้เลย สู้แดดไม่ได้นะครับ ดูเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวครับ นี่นะครับ เลขไมล์ หกหมื่น ห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ สภาพตู้แอร์โดยรวมนะครับ ถือว่า เลขไมล์น้อย แต่ว่าตู้แอร์นั้นก็ค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดรื้อออกมาครับ ขั้นตอนการถอดรื้อตู้แอร์ Jazz Honda Jazz GK ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ช่างยูก็เอาตู้ออกมาที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ชมนะครับ โอเคครับสักครู่หนึ่ง ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้แอร์นะครับ มาดูกัน สภาพโดยรวมนะครับ ก็ เริ่มที่จะสกปรกแล้วนะครับ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นอะไหล่ที่จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทำการเปลี่ยน receiver Drier ใหม่ แล้วก็ตู้ใหม่เกรดเทียบงาน custom นะคะ งานนำเข้า พรีเมียมอย่างดี อ่ะ ดูสภาพตู้เก่านะคะ ตู้เก่าจะค่อนข้างเสื่อมสภาพแล้ว มีจุดรั่วซึมนะคะ แล้วก็จะมี expansion valve นะคะ เป็น expansion valve แท้ Denso นะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนการประกอบกับเข้าที่เดิมค่ะ
สั่งเบียร์มากินดีไหม
ล้างทำความสะอาดให้ใหม่ทุกชิ้นนะคะ
ครับผมนี่ช่างยูก็ทำการใส่ตู้แอร์เรียบร้อยนะครับ ประกอบวาล์วเรียบร้อยแต่จะใส่ฝาปิดเปลือกตู้แอร์เข้าไปนะครับโอเคครับ งานประกอบก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ช่องลมช่างยูก็ทำการปิดให้เรียบร้อยนะครับแหม สวยหรูนะครับ แก้ไขปัญหาหนูเข้ามา ในห้องโดยสารนะครับ ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยน receiver Drier นะครับ มาเร็ว ตัวนี้ต้องถอดกันชนนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นพื้นที่ทำงานที่ ง่ายขึ้นนะครับ นี่เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็จะฉีดทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์นะครับ โอเคครับ นี่ช่างยูก็ทำการใส่แผงเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบคานใส่ครับ ความแรงลมหลังแก้ไขครับ สามสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แรงขึ้นนะครับ ชัดเจนเลย อันนี้ก็มีโค้ดขึ้นโชว์ในระบบนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นจะทำการสแกนเคลียร์ให้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ไม่มีโค้ดค้างโค้ดแฝงครับ ส่งงานครับ มาดูขั้นตอนการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคนะครับ มาดู Honda Jazz GK นะครับ หลังจากแก้ไขนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ มาดูค่าเกจกันครับ อ่า ค่าเกจครับ traction นะฮะ อยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ ครับ ส่วน High Side นะครับ อยู่ที่ สองร้อย พี เอส ไอ ครับ ความเย็นที่ทำได้นะครับ หกสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เย็นฉ่ำครับ สำหรับใครที่ใช้ Honda Jazz GK นะครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์ช่างยูนะครับ สายตรง ศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า ครับผม อันนี้ก็นี่เลยยูออโต้แอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เติมน้ำยาแอร์เป็นฟอเรนนะครับ คุณภาพดีนะครับเติมให้อย่างดีนะครับ ช่างตวงเติมตามสเปคนะครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูครับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับอันนี้